บนโซเชียลแชร์คลิปพร้อมระบุว่าสิงคโปร์สร้างยุงดีแล้วปล่อยให้ไปผสมพันธุ์กับยุงชั่วที่นำโรคไข้เลือดออกมาสู่คนทำให้มันเป็นหมันแพร่พันธุ์ไม่ได้จนสูญพันธุ์ ชัวร์เหรอ คลิปนี้ถ้าจริงก็น่าสนใจและควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับหัวหน้าภาควิชาปรสิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับคลิปที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
อันนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ ในธรรมชาติเนี่ยมันจะมีแมลงบางชนิดที่มีเชื้อจุลชีพที่เราเรียกว่าโวบาเคียอยู่ ยุงโดยเฉพาะยุงลายบ้านที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่เป็นพาหะของไข้เลือดออกเนี่ยเป็นแมลงที่ไม่มีโวบาเคียเขาก็เอาเชื้อโวบาเคียจากแมลงชนิดอื่นใส่เข้าไปในยุงลายบ้านแล้วก็ไปเลี้ยงในห้องแลบเพิ่มจำนวนแล้วคัดเลือกเฉพาะตัวผู้ที่มีเชื้อวูบาเคียไปปล่อยในธรรมชาติมันก็จะไปผสมพันธุ์กับยุงตัวเมียซึ่งไม่มีเชื้อบูบาเคียในธรรมชาติมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการไม่เข้ากันของไซโตพลาซึมทำให้ไข่ยุงไม่ฟักเป็นตัวก็จะเป็นการลดประชากรยุงลง
และที่เขาบอกว่ายุงดีที่สร้างขึ้นมาก็ไม่กินเลือดคนละครับ
อูบาเคียไม่ได้ทำให้เกิดยุงกินเลือดหรือไม่กินเลือดโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเฉพาะยุงตัวเมียเท่านั้นที่กินเลือดส่วนยุงตัวผู้จะกินเฉพาะน้ำหวานยุงตัวเมียที่มีวูบาเคียก็ยังกินเลือดคนอยู่
แต่ในคลิปเขาเอามือเข้าไปในกรงยุงและยุงมันไม่มากัดเลยนะครับ
ในคลิปเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆจะเป็นกรงที่มีเฉพาะยุงตัวผู้เพราะฉะนั้นการใส่มือเข้าไปในกรงยุงก็จะไม่กัดอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะลองทดสอบเอานิ้วใส่เข้าไปในกรงระหว่างกรงของยุงตัวเมียกับยุงตัวผู้ดูว่ามันจะมากินเลือดไหมแต่อย่านำไปทำเองที่บ้านนะครับเพราะว่ายุงพวกนี้เป็นยุงที่เลี้ยงในห้องปฏิบัติการมันจะไม่มีเชื้อโรคแต่ถ้าเราไปทำกับยุงที่บ้านอาจจะมีเชื้อโรคอยู่แล้วเราอาจจะเป็นไข้เลือดออกขึ้นมาได้จะแสดงให้เห็นนะครับว่ายุงตัวผู้ไม่กินเลือดเวลาสังเกตตัวผู้เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่ามีหนวดที่มีลักษณะเป็นขนฟูพองมากกว่าตัวเมียส่วนตัวเมียกินเลือดนะครับตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าขนที่หนวดจะน้อยกว่าตัวผู้
แล้ววิธีกำจัดยุงแบบในคลิปที่เขาแชร์นี่ได้ผลดีไหมครับ
คือจริงๆไม่ใช่เพราะสิงคโปร์โดยทั่วโลกนะครับผลในห้องแลบก็ค่อนข้างดีนะครับอัตราการฟักของไข่ต่ำมากๆจนอาจจะเป็นแทบจะ 0%
ถ้าดีขนาดนี้ก็น่าจะเอามาใช้ในประเทศไทยนะครับ
ไม่ค่อยเหมาะกับภูมิประเทศของไทยหลักการของวิธีการปล่อยเนี้ยถ้าทางที่ดีก็คือเป็นพื้นที่ที่แยกจากที่อื่นเช่นเป็นเกาะหรือมีภูเขาล้อมรอบเพื่อไม่ให้ยุงจากภายนอกเนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาทดแทนยุงที่หายไปที่สิงคโปร์เขาเป็นเกาะก็เหมาะในการที่จะปล่อยยุงเป็นระยะระยะเพื่อจะลดประชากรของยุงเนี่ยลงไปให้ได้น้อยที่สุดจนอาจจะถึงกับสูญพันธุ์ไปเลยก็เป็นไปได้แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากพื้นที่ของเราใหญ่มากโอกาสที่จะปล่อยยุงพร้อมๆกัน แล้วปล่อยถี่อาจจะทุกสัปดาห์อย่างนี้นะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้
แล้ววิธีที่จะกำจัดประชากรยุงได้ดีที่สุดคืออะไรครับ
มันไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดแต่วิธีที่เขาเชื่อกันว่าดีที่สุดคือการใช้วิธีร่วมกันหลายๆวิธีอาจจะใช้ยาฆ่าแมลงในช่วงที่โรคระบาดมากๆหรือว่าเราไม่สามารถควบคุมได้หลังจากนั้นก็จะใช้ควบคุมโดยชีววิธีเช่นการปล่อยปลาหางนกยูงการใช้ยุงยักษ์ลูกน้ำยุงยักษ์เนี่ยจะกินลูกน้ำยุงอื่นเป็นอาหารแล้วตัวเต็มวัยของยุงยักษ์เนี่ยไม่กินเลือดเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเอายุงยักษ์ไปปล่อยในธรรมชาติได้
การลดประชากรยุงเริ่มต้นได้ที่บ้านของทุกคน
อยากให้ทุกคนช่วยดูแลเรื่องของแหล่งเพาะพันธุ์ในบ้านตามภาชนะที่มีน้ำเช่นโอ่งน้ำหรือว่ายางรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้ถ้าทุกคนดูแลไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายในบ้านตัวเองหรือรอบๆบ้านเนี่ยมันก็จะช่วยลดประชากรยุงลงไปได้มาก
แต่สรุปแล้วคลิปที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้แชร์ต่อได้แต่ควรจะหาข้อมูลเพิ่มเช่นการปล่อยยุงจะปล่อยเฉพาะตัวผู้ที่มีเชื้อโบบาเคียหรือแม้แต่การนำมือเข้าไปในกรงเนี่ยมันเป็นกรงที่มีแต่ยุงตัวผู้มันก็เลยไม่กัดไม่ใช่เป็นการสร้างยุงชนิดใหม่ขึ้นมาที่ไม่กัดคนนะครับ
การแก้ปัญหาใหญ่ระดับชาติสามารถเริ่มได้ที่ความร่วมมือคนละเล็กคนละน้อยจากที่บ้านของเราเองนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์สังคม